ตรงนี้เป็นทางเลียบเขาริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก้อนเมฆสวยงามมาก เป็น
โรงแรม
ลันตา ลันตาอะไรก็ไม่รู้ สวยงาม
เซ็นทารา โรงแรมเรือเซ็นทารา นี่วัดถ้ำเขาแหลม
วัดถ้ำเขาแหลม วัดถ้ำเขาแหลมนะครับ ซ้ายมือที่จะถึงนี้ วัดถ้ำเขาแหลม ข้างบนนี้เป็นก้อนเมฆที่ฝนกำลังจะลงนะครับ ก็เลยเป็นเหมือนปล่องอยู่ด้านหน้า แดดส่องลงมาเป็นวงกลม วัดถ้ำเขาแหลม เข้ามาถึงแล้วนะครับ วัดเขาแหลม โอ้โห บันไดสูงมาก ไม่มีลิฟต์ ไม่มีรถรางให้ขึ้นครับ เดินอย่างเดียว แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังทำไม่เสร็จเลย คงดูแค่ด้านล่างครับผม ไหว้พระด้านล่าง วัดถ้ำเขาแหลม ยังทำไม่เสร็จ ยังไม่มีอะไร ยังก่อสร้างอยู่ข้างบน ก็มีแค่ข้างล่างนะครับ มีแค่ข้างล่าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ อยู่บนข้างยอดเขา พระอุโบสถก็สวยงามมากเลยครับ สวยงาม พญานาคนี้สวยงามวิจิตรมากครับ สวยงามวิจิตรจริงๆ ลวดลายสีสัน สุดยอด เพราะว่าไม่มีนกมาขี้ใส่ด้วยครับ ก็เลยไม่เลอะไม่สกปรก สีสวยมาก พญานาคสีสวยมากเลยครับ สีสวยมาก สีไม่ค่อยซีดครับสีสดดี สีสด เดี๋ยวเดินดูรอบๆอุโบสถครับ สวยมาก สวยจริงๆคือที่พูดสวยๆบ่อยๆนี่คือมันสวยจริงๆนะครับคือสวยมากนะครับ สีเขาสดสีสด เดี๋ยวปิดประตูทางเข้าก่อนครับ เพราะว่าเขาเอานี้มากั้นไว้ไม่ให้ หมาขึ้นมา